เรียกดิ
จิวจิว
ถามดิจะเกิดวันไหน
จะเกิดวันไหน
พี่กินเช้ายังลูก
เช้าแล้วครับ
เหรอแล้วพี่กินเอากุ๊กไก่มาทำอะไรน้องอะ
จุ๊บน้อง
ไหนดูสิไหนไปดูสิทำยังไง น้องตื่นไหม ไม่ตื่น ไปอาบน้ำไปโรงเรียนนะครับโอเคไหมพี่ชายสุดหล่อ สู้ๆนะแม่เป็นกำลังใจให้ครับ น้องบอกว่าอะไร
อะไรนะ มามองอยู่
ใครมามองน้อง
แถมเป็น หน้าคุ้นๆตัดผมหล่อด้วย
เลอ ใครตัดผมหล่อ
พี่คินเองครับจิ๋ว
เลอ จริงอ่ะไหนขอดูหน้าดิหล่อแค่ไหนโอ้โห จิ๋วอ่ะ จิ๋วแก้มตุ้งไหมดูแก้มดิ ยุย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  ยุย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 
อาจิ๋
พี่คินก็หน้าแบบน้องเลยหน้าเหมือนกันเต๊ะเลย
ว ออกมายังเป็นแบบนี้
ก็ใช่อะสิต้องเลี้ยงก่อน ตั้งนานเนี่ยกว่าจะโต
พี่คินกินด้วยดิ พี่คินกินด้วย กินด้วยดี กินด้วย
มาโดดจากเต้ามาพี่คินมาโดดจากเต้ามา
เอา อาดู อาดู
น้องกินไม่เข้าแล้วเนี่ย
ดูนี่ดิ
ครับ
อยู่เป็น
ได้ไหมได้ดื่มไหมอ่ะ อ่ะกระดกขวดขึ้นอีกนิดนึงลูก กระดกขวดโอ
มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกัน จากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป No แค่เธอกับฉัน และนับจากนี้ไป ทุกเรื่องราวที่ได้ฟัง คำพูดทุกถ้อยคำที่คอยย้ำเตือนใจไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร เพียงมีเธอคนเดียวนี้ไม่ไหวหวั่น เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
ฉันและเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No ฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่ มีเธอคนที่ฉันอยู่ตรงนี้
เป่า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 
มีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอรักตลอดไป แค่เธอกับฉัน
อ่ะมองมองมองในแอปเลย
สองเราต่อจากนี้
One two three Happy birthday Happy birthday
แค่เธอกับฉัน
อันนี้รูปอะไรคะน้องลินไหนบอกแม่สิ นี่รูปอะไรคะ แมว แมวกันเร็วแมว แมว แมวมันร้องไงนะเมียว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 นกอันนั้นนกค่ะนก ไหนแมวไหนแมวแมว อ๋อแมวอยู่นี่ เหมียวเหมียวไหม เหมียวเหมียว แมว ไม่ได้อะไรไว้
เด็กใครชื่อน้องอลินยกมือขึ้นค่ะ ใครชื่อน้องอลินยกมือขึ้นค่ะ โอ้ยจะเป็นลมยังไงนะโอ้ยจะเป็นลมยังไงเหรอโอ้ย
คนไหน ตัวไหนลูกชี้เลย ชี้ชี้ ทำไม หืม หืม อือฮึ อืม อืม อือฮึ อืมแล้วไงอีก ค่ะ อร่อยไหมคะหม่ำหม่ำนมแม่อร่อยไหมคะ จับเองแต่งตั้งนานแล้วใช่ไหมอ้าว ดูดเลยหม่ำหม่ำค่ะ อร่อยมากค่ะ เอาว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 า บ๊ายบาย ไหนบ๊ายบายทำไงบ๊ายบายจุ๊บทำไง บ๊ายบา บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บนี่ เออ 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 ให้พี่คินบ๊ายบายจุ๊บเสื้อไง จุ๊บยังไง อ่ะน้องวอวอดิวอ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  เอาพี่วอวอสิพี่วอวอด้วย ทุจ้าน้องลินทุจ้าทำไงทุจ้าทุจ้า